ครับสวัสดี เอฟ ซี ChaninAmulet Channel กันทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิววัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยม รวมไปถึงการเล่าประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการของ วัตถุมงคลและพระเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็เป็นการบอกเล่าค่านิยมการเช่าหา ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ พาไปชมกับความงดงามของพุทธศิลป์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะเดินทาง ขึ้นเหนือนะครับ ไปยังจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะครับ ไปพบกับ พระเครื่องนะครับของพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้ว หากเอ่ยถึงจังหวัดพิษณุโลก ทุกคนก็คงจะคิดถึงพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับ ถูกต้องแล้วครับ เหรียญที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ย ก็คือ เหรียญ พระพุทธชินราชนะครับ รุ่น เจ็ดสิบ ปีพุทธสมาคมพิษณุโลกนั่นเองนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ กับผมก็จะไม่เกริ่นนำมากนะครับ เราก็ไปฟังประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการกันก่อนเลยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นการ ร่วมสืบสานตำนานพุทธศิลป์นะครับ ก็เป็นเหรียญพระพุทธชินราช รุ่น เจ็ดสิบ ปีพุทธสมาคมพิษณุโลกนะครับ จัดสร้างโดยพุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลก เริ่มจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่มีการ จัดพิธีพุทธาภิเษกอย่างเป็นทางการเนี่ยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีถัดมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่มีการ ส่งพระให้กับผู้ที่ได้ จับจองกันนะครับ จับจองบูชาทำบุญร่วมกันนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญที่อยู่ตรงหน้า เอฟ ซี นะครับ ก็คือเป็นเหรียญเนื้อบรอนซ์นอกนะฮะ หรือว่าเนื้อนวโลหะผสมทองนั่นเองนะครับ แล้วก็องค์พระพุทธชินราชเนี่ยเป็นองค์ชุบทองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ เรียกว่า เป็นพุทธศิลป์ที่งดงามสวยงามแล้วก็หายากนะครับ เพราะว่าเป็น พุทธศิลป์แบบนูนสูงนะครับ หรือว่าสามมิตินั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะ เอียงนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้ชมความงดงามของพุทธศิลป์กันในช่วง ความงดงามของพุทธศิลป์กันอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็น ช่วงเล่าแบบความเป็นมาเป็นทางการก่อนนะครับ ต้องบอกว่ามวลสารนะครับที่นำมาใช้ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ก็ได้ชนวนมวลสารจำนวนมากนะครับ จากพระอาจารย์ไพรินทร์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะครับ ที่เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ ก็มีทั้งชิ้นส่วนพระบูชายุคสมัยต่างๆนะครับ ชนวนก้านโลหะ พระเครื่องหลายสิบรุ่นรวมไปถึงแผ่นยันนับพันแผ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะมี กราฟิกนะครับ เอกสารรูปให้ชมไปด้วยนะฮะ และที่สำคัญนะครับก็ได้พระเกจิ ชื่อดังที่สุดแห่งยุครูปหนึ่งอย่างหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ได้มาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อนำฤกษ์และหล่อชนวนมวลสารหน้าวิหารพระพุทธชินราชนะครับ พร้อมกับท่านพลตำรวจโทวสันต์ วัสสานนท์นายกพุทธสมาคมจังหวัดพิษณุโลกพร้อมคณะกรรมการร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าตำรับแห่งการสร้างวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับ ก็ได้ มาร่วมเจิมแป้งที่องค์พระนะครับ แล้วก็เททองหล่อ นะครับ ในส่วนของวัตถุมงคลที่เป็นท้าวเวสสุวรรณนำฤกษ์ด้วยนะครับ ก็เรียกว่ามีเกจิดังมาร่วมปลุกเสกร่วมพิธีมากมายนะครับจำนวนมวลสารก็ล้วนแล้วแต่ดีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับพระใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมน่าเช่าหามากนะครับ ด้วยความงดงามของพุทธศิลป์นะครับ ความเข้มขลังของพิธีในการปลุกเสกด้วยนะครับ ครับนั่นก็เป็นนะครับ ประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการของการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะกล่าวถึงเฉพาะ ตัวเหรียญนะครับ ที่นำมารีวิวนะครับ รายละเอียดของพระบูชาพระผง หรือว่าพระพุทธรูป อะไรต่างๆนะครับ ก็จะไม่ขอเอ่ยถึงนะครับสำหรับเหรียญที่อยู่ตรงหน้า เอฟ ซี แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อบรอนซ์นะครับ เนื้อบรอนซ์นอกหรือนวโลหะผสมทองคำนะฮะ ก็มีการจัดสร้างทั้งหมดเนี่ย ตามเอกสารนะครับ ผมที่ผมให้ชมเนี่ยก็จะเป็นจำนวนการจัดสร้างเนี่ย สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับ นะ สามพันห้าร้อย เหรียญนะ ก็เรียกว่าจำนวนการจัดสร้างก็ยังไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าบางเอกสารก็บอกว่า ห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า เราก็ต้องไปดูข้อมูลที่ถูกต้องอีกทีนะครับ เพราะจำนวนการจัดสร้างอาจจะมีการเพิ่มเติมภายหลังได้ เนื่องจาก ความศรัทธาแล้วก็ความต้องการบูชาเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับ ก็จำนวนการจัดสร้างก็ตามนี้นะครับ สามพันห้าร้อย เหรียญนะฮะ สำหรับ ค่านิยมการเช่าหานะครับ ด้วย เปิดให้บูชาเนี่ย ในตอนเปิดให้บูชาใหม่ๆ ก็คือองค์ละเหรียญละ หกร้อย บาทนะครับ แต่ว่าค่านิยมการเช่าหาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ หนึ่งพัน บวกลบ ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็หมายเลขด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆรวมๆว่าหลักพันต้นประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความสวยงามนะครับ แล้วก็ออปชั่นต่างๆนะครับ กล่องเดิมครบไหม นะครับ หมายเลขเป็นหมายเลขมงคลหมายเลขสวยหรือเปล่านะครับ นั่นเป็นค่านิยมการเช่าหาต่อไปนะครับ เราก็จะชมในส่วนของความงดงามพุทธศิลป์นะครับ แบบภาพรวมกันก่อนนะครับ ก็เราจะยังไม่ลงไปถึง การลงกล้องนะครับ ก็จะให้ เอฟ ซี ได้ดูแบบ นี้ก่อนนะครับ ดูแบบภาพรวมก่อน โอ้โห สวยงามมาก นะครับ เลี่ยมเงินมาแล้วนะครับ เงินเลี่ยมเงินหนาๆ เหรียญนี่เหรียญใหญ่มากนะครับ นะเหรียญจริงใหญ่มากๆนะครับเลี่ยมเงินเข้าไปนี่ยิ่งแบบ ใหญ่มากนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญเหรียญกลมรูปไข่นะครับแล้วก็จะมีองค์พระพุทธชินราชซึ่งเป็นงานแบบสามมิตินะครับนี่นะครับเอียงให้ดู เป็นงานสามมิติแบบนูนสูงนะครับก็คือทำ ทำองค์พระพุทธชินราชเนี่ยแบบเป็นนูนสูงลอยขึ้นมานะครับนี่นะครับ แล้วก็เป็นงานแบบประกบกับตัวเหรียญที่เป็นเนื้อนวโลหะบรอนซ์นอกนี่นะครับ นี่ครับเอียงให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ว่านูนสูงขึ้นมาจริงๆนะครับ นะแล้วก็ ตัวองค์พระเนี่ยก็จะชุบทองนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะ แล้วก็นี่นะครับในส่วนของ เทวดานะครับสององค์นะครับโปรยดอกมณฑาสวรรค์นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ พิมพ์พระพุทธชินราชหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับก็สวยงามแล้วก็เป็นมงคลมากๆนะครับ นี่นะครับเอียงให้ดูกันแบบคมๆชัดๆนะครับ ต่อไปพลิกไปด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งทรัพย์นะฮะ ก็เป็น กระแสนะครับมาแรงเหลือเกินนะครับสำหรับการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ รุ่นนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับเจ้าตำรับ ในการสร้างวัตถุมงคลของท้าวเวสสุวรรณมาร่วมปลุกเสกร่วมเททองร่วมเจิมด้วยนะฮะ ตัวอักษรนะครับก็จะมีตัวอักษรภาษาไทยด้านล่างจะเขียนว่าเจ้าแห่งทรัพย์นะครับก็หมายถึงท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ก็มี โค้ดเลเซอร์สามตัวด้วยกันนะครับซ้ายมือก็จะเป็นโค้ดธรรมจักรนะครับแล้วก็ด้านขวาเป็น โค้ดอกเลานะครับยันต์อกเลาที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัว run number นะครับเป็นเลขไทยนะครับเป็นเลเซอร์นะครับโค้ดเลเซอร์ทั้งสามแห่งเลยนะครับแล้วก็จะมี อักขระยันต์ภาษาขอมสี่ตัวนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ตัวอักษรว่ารุ่น เจ็ดสิบ ปีนะครับพุทธสมาคมพิษณุโลกนั่นเองนะครับ โอเคครับนั่นก็เป็นความงดงามพุทธศิลป์แบบภาพรวมนะครับต่อไปเราจะลงกล้องดูกันนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็เซตให้โฟกัสสวยๆนะครับนี่นะฮะ เริ่มจากด้านบนก่อนเลยอ่าให้ดู กรอบเงินด้วยนะครับกรอบเงินยกซุ้มแท้นะครับ ทำมาสวยๆงามๆแกะลายมือเลยนะฮะ นี่นะครับพร้อมบูชาพร้อมขึ้นคอนะครับแล้วก็นี่นะฮะ ที่บอกไว้เป็นเทวดาโปรยดอกมณฑาสวรรค์นะครับก็ ทำได้สวยงามดีมากนะครับ ถัดมาดูครับโอ้โหซุ้มพระพุทธชินราชนะครับการแกะลายละเอียดเนี่ย คมชัดนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ไล่ลงมาพระเกศนะครับขององค์พระพุทธนะครับ คมชัดเม็ดพระศกนะครับ คมชัดมากนะครับ พระนาสิกจมูกโด่งๆเลยนะครับนี่นะครับให้ดูไล่ลงมาเลยช้าๆนี่นะครับ องค์พระชุบทองนะครับ โอ้รายละเอียดคมชัดมากนะครับ กลีบบัว ฐานบัวต่างๆนะครับ เป็นงานนูนสูงสามมิติ สวยงามมากนะครับ น่าสะสมมากๆเลย และเลี่ยมเก็บผิวให้เรียบร้อยนะครับ เลี่ยมเงินสวยๆ ราคาไม่สูงไม่แรงมากนะครับ เพราะถ้าเลี่ยมทองเนี่ย ทองขนาดนี้น่าจะ มีพันปลายๆนะครับ เพราะว่าต้องน่าจะใช้ทองเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเปอร์เซ็นต์ น้อยๆ เปอร์เซ็นต์มากๆก็ยิ่งแพงนะครับ นี่นะครับ ให้ดูช้าๆชัดๆ องค์พระที่ชุบทองนะครับ แล้วก็เทวดาโปรยดอกมณฑาสวรรค์นะครับ การเก็บรายละเอียดเนี่ยแม้จะเป็นจุดเล็กๆนะครับ รูปเล็กๆก็ นี่นะครับ ทั้งดอกมณฑาสวรรค์ต่างๆ สวยงามมากนะครับ ขึ้นชื่อว่าพุทธชินราชเนี่ย แทบทุกรุ่นที่ผมเห็นนะครับ ก็ มีการจัดทำสวยงามมากนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า ต่อไปพลิกไปด้านหลังนะครับ ไล่จากข้างบนมาเลย ก็จะมีนี่นะครับ ระบุเป็นรุ่น เจ็ดสิบ ปีนะครับ เจ็ดสิบ ปีพุทธสมาคมนะครับ ก็ครบตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ นะครับ ที่เริ่มมีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนนะครับ ในการ รวบรวมชนวนมวลสาร แล้วก็การ ให้พระเกจินะครับ ได้ ลงจานนะครับ อักขระในแผ่นยันต่างๆนะครับ จนมาถึงพิธีพุทธาภิเษกใน วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ ปีนี้นะครับ ปี สองห้าหกห้า นั่นเองนี่นะครับ ให้ดูท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็แกะพิมพ์ได้สวยงามละเอียดคมชัดนะครับ เป็นงานนูนสูงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ สภาพป้ายแดงมากๆนะครับ สำหรับตัวเหรียญนะครับ โค้ดก็เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ พระยุคใหม่พระสมัยใหม่ก็จะ เห็นแบบนี้กันบ่อยๆนะครับ โค้ดเลเซอร์ก็เป็นความสวยงามอีกแบบนึงนะครับ ลานหมายเลขก็เป็นหมายเลขแบบโค้ดเลเซอร์นะครับ เหรียญนี้ก็หมายเลข สามศูนย์เก้าสาม นะครับ ด้านล่างก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ ตัวอักษรนี่นะฮะ อักขระยันต์ภาษาขอมโค้ดเลเซอร์ โค้ดธรรมจักรนะครับ นี่ฮะ สวยงามคมชัดนะครับ ศิลปะสมัยใหม่ นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านก็บอกว่าชอบแบบโค้ดตอกมากกว่า มันดูแบบสวยงามมีเอกลักษณ์ แล้วก็เรื่องการปลอมแปลงอะไรต่างๆนะครับ ก็ว่ากันไปนะ โอเคนะครับ นั่นก็เป็นความงดงามของพุทธศิลป์แบบภาพ แบบชมกันใกล้ๆนะครับ ชัดๆ อ่า นี้ก็ให้ดูแบบภาพรวมอีกทีนะครับ ด้านหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใครที่ศรัทธาใน ท้าวเวสสุวรรณรวมไปถึงวัตถุมงคลจาก หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับ ท่านก็ได้ร่วมปลุกเสกร่วมเจิม ในพิธีด้วยนะครับ เรียกว่ามีสองเกจิดังแห่งยุคนะครับ มา ปลุกเสกนะครับ มา ร่วมในพิธีเลยนะครับ รวมไปถึงหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ พระเกจิอายุหนึ่งร้อยเอ็ดปีนะครับ ที่ หลวงพ่อท่านก็ได้เมตตานะครับ มาเป็นประธานในพิธีเททองด้วยนะครับ นี่นะครับด้านหน้านี่สวยงามมากนะครับ องค์ชุบทองนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อบรอนซ์นอกนวโลหะผสมทองคำนะครับ แจ้ง เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ มียอดทั้งหมด สี่ เหรียญนะครับ มีให้เลือกกัน เดี๋ยวผมจะแจ้งหมายเลขนะครับ ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจบูชาก็รีบติดต่อมานะครับ ทั้งทาง สองช่องทางนะครับ นะก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe นะครับ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็หาวัตถุมงคลมารีวิวต่อไปนะครับ แล้วก็หากท่านใดที่สนใจจะบูชานะครับ ก็ติดต่อพวกเรามาได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Page ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใน description นี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการติดต่อมาทาง ไลน์ นะครับ ก็แอดมาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ งดรับสายทุกกรณีเช่นเคยนะครับ แล้วก็เรียน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงผู้ที่สนใจเนี่ยที่ส่งภาพมาให้เราทาง ไลน์ มากๆ มากมายนะครับ หลายๆท่านก็บอกก็ต้องขอบอกงี้ว่าทางเราขออนุญาตไม่รับเช็คนะครับ ไม่รับเช็คพระว่าแท้หรือเก๊หรือไม่นะครับ เพราะไม่อยากมีปัญหาทีหลังนะครับ ก็ต้องเรียนแจ้งกันไว้แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมและทีมงานก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะว่าสามารถเช็คได้นะครับ ทุกรุ่น ทุกเกจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นนะครับ ทางเราก็ถ้าพอช่วยเช็คได้ก็จะจะเช็คนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่หรือว่าวัตถุมงคลรุ่นไหนที่ไม่ได้ดูยากหรืออะไรยากนะครับ ก็พอบอกให้ได้ แต่ว่าจะให้เช็คแบบเป็นเรื่องเป็นราวส่งมาทีหลายๆภาพหลายๆองค์เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราก็ไม่กล้าที่จะการันตีให้ เอฟ ซี นะครับ ก็กลัวจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ เอาละครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชรุ่น เจ็ดสิบ ปี พุทธสมาคมพิษณุโลก เนื้อบรอนซ์นอกนะครับ นวโลหะผสมทองคำองค์ชุบทองรุ่นนี้นะครับ ก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับข้อมูลที่นำมาเรียบเรียงรวบรวมรีวิวทำคลิปให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ